เอาละครับผมสำหรับใครหลายคนนะครับผมที่เจอตลาดชิบหายอย่างนี้นะครับผมแล้วคิดอะไรไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะฮะว่างๆก็มาเล่นเกมกับเราได้นะครับผมช่วงเวลานี้ของ gala นะครับผม ผู้เล่นที่เข้าเส้นชัยใน สี่พันห้าร้อย ระดับแรกนะครับผมในการแข่งขัน Town Star นะครับผมประจำสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับผมหรือ Week Town Star Competition นะครับผม Exclusive นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นี้นะฮะ สิ้นสุดวันที่ สิบแปด นะครับผม Final Ranking ที่ได้รับนะครับจะได้ NFT ไปนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ในพรุ่งนี้นะครับผม Special Discord เอ เอ็ม เอ นะครับผมของตัว gala นะครับผมก็ เอ่อฮะ หลังจากเริ่มใน Competition นะครับผม ของการแข่งขัน ก็จบ ก็มาลองดูกันได้นะฮะแน่นอนนะครับผมใครหลายคนที่รู้สึกว่าเอ้ย ชีวิตเรานั้นมันช่างรันทดเหลือเกินนะครับผมก็ต้องบอกกันนะมันไม่รันทดหรอกบ้าเอ้ย เรื่องแค่นี้เองนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้ได้ไงอะพี่มันเป็นเงินเก็บของทั้งชีวิต คุณครับผมบอกเสมอนะครับผมว่า ครั้งที่คุณเข้ามาในช่องผมเนี่ยผมจะย้ำเตือนเสมอเลยว่า เมื่อคุณเล่น หรือคุณลงทุนอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือความผิดพลาดมักจะอยู่อยู่กับเราเสมอถ้าเราไม่มีความรู้เพียงพอนะครับผม ก็อยากย้ำเตือนทุกท่านเสมอว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการที่เราเจอประสบปัญหาสิ่งนี้ขึ้นมานะครับผมเราก็จะแก้ไขมันได้ในอนาคตนะก็ว่ากันไป All Star นะครับผม แข่งแบบ competition นะฮะ ก็คงจะอาจจะอาจจะอาจจะแน่นอยู่พอสมควรนะซึ่ง ถามว่าการแข่งขันได้ NFT ฟรีได้อะไรนะครับจริงแล้ว NFT ฟรีที่ได้รับมาก็ไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นหรอกว่านะ นะฮะ competition นะฮะกดจอยเข้าไปครับ อย่าลืมนะฮะ competition เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวนะจะบอกว่าเข้าไม่อ๋อ start in สี่ชั่วโมง แล้วก็ไปแข่งกันนะครับผมคิดว่า สี่พันห้าร้อย อันดับแรกน่าจะน่าจะพอไหวแล้วนะ น่าจะพอไหวแล้วนะ นะ สี่ชั่วโมงนะครับผมที่จะถึงนะ แล้วก็แน่นอนนะครับผม competition นั้นถ้า ระดับเรานะครับผมอยู่ในระดับที่ สูงพอนะฮะเราก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญกลับไปนะครับผมซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม คิดว่าคุ้มค่าไหมผมก็มองว่าโอเคไม่ได้มีอะไรแย่ขนาดนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ